ค่ะกลสวรรค์มอบโกรธค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สทอีทใช่ไหมครับ
ค่ะสทยิค่ะ
มาจากอำเภออะไรครับผม
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จังหวัดมหาสารคามวันนี้มาประชุมที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ได้ข่าวว่าป่วย มีอาการ
รู้สึกว่ามีอาการปวดปวด
มีอาการ
ปวดตามหลังปวดตามข้อปวดจะเป็นโรคเกาต์
ปวด ปวดมานานยังครับ
ปวดมานานแล้วค่ะนานมากด้วย
แล้วอาการที่หนักๆเนี่ยเป็นยังไง
ที่หนักๆเวลาเรานั่งกินข้าว
อ่า
เราต้องเหยียดเท้าเพราะว่านั่งนั่งนั่งดีๆไม่ได้เลยค่ะ
อ่า มันตึงมันยึดไปหมดเลย
ถ้านั่งหย่อนขาได้แต่เวลาเรานั่งกินข้าวอยู่กับพี่น้องที่ปูเสือนั่งอ่ะ
อ่า ครับ
เราเราเราต้องเหยียดขาค่ะเวลาลุก
เหยียดขาแล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นเดือน
อุ้ยเป็นเป็นปีเลยเหรอค่ะ
เป็นปีเลย
ค่ะลุกก็โอยนอนก็โอยเวลานอนต้องนอนท่าเดียวเลย
อ่า
เวลา
หงายอย่างอย่างเดียวเลยพลิกตัวก็ลำบากแข็งหมดเลย
ค่ะ เวลาตะแคงก็ มากๆเลยไม่รู้อยากกินยาอะไรกินอะไรมาก็ไม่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 หายไม่ไม่ทุเลาไม่อะไรเลย
โอ้ อ่า
แต่มาเจอกับท่านด็อกเตอร์
<laughs> แล้วกินกินอะไรไปฮะ
พงศักดิ์ กิน
ตัวคอนโทรลดีหนึ่งเม็ด
ค่ะคอนโทรลดีค่ะหนึ่งเม็ด
นานเท่าไหร่ครับที่มีอาการเปลี่ยนแปลง สักครึ่งชั่วโมง
ยังไม่ถึงสามยังไม่ถึงสามสิบนาทีเลยรู้สึกว่า
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
เป็น
ยืด
ที่อาจารย์ก็เห็นเนาะ
อ่า
นี่อยากลุกอ่ะไม่บอกตรงๆให้ตายเลยค่ะให้
เอ่อดีใจไหมฮะ
ดีใจมากๆเลยค่ะไม่
<laughs> ดีใจมากๆเลย
ถามพี่เขาดูลงจากรถเก๋งเขาลงจากรถเก๋งต้องขยงขยงมา
<laughs> อ่า เออ อ่า อ่าขยกขยเยกนะฮะ
ค่ะ
อ่า
มากมากๆเลยค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
โอ้ย สุดยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
<laughs> เอ อขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะครับสออีทสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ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 